สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ 29 ตุลาคม 65 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 9 กับ 2 3 กับ 6 90 91 92 93 94 96 20 23 24 26 29 จับคู่ก็ 92 29 93 39 96 69 62 26 36 63 เนาะ926 264 693 แล้วก็362แล้วที่326 ก็ได้นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ ต่อไปเป็นพิเศษ 5 กับ 7 70 71 73 74 75 78 79 50 54 56 57 58 59 ถ้าเป็น 4 ก็ 40 41 42 44 46 48 เด้อ 80 81 82 84 86 88 ไล่เอาอย่างนี้นะ 471 582 751 657 นะคะ จับคู่ก็ 4774 4554 7887 8558 ต่อไปปกติ 0 กับ 1 0 กับ 3 1 กับ 4 นะคะ 01 02 04 06 07 09 30 31 32 34 36 38 จับคู่ก็ 03 04 01 34 31 30 3 ตัวเพื่อนๆจะจับเอาใหม่ก็ได้เด้อ 031 034 143 ต่อไป VIP ตัวเด่นก็คือ 8 กับ 6 0 กับ 4 80 82 84 86 87 88 89 นะ 60 62 64 67 68 69 780 573 860 640 แล้วก็240 อันนี้ 69 อันนี้ 89 จับคู่ก็ 80 08 84 48 86 68 เนาะ ปกติกับ VIP เด้อวันนี้เฉพาะกิจกับพิเศษเนาะ หรือเพื่อนๆจะจับคู่ 4 ตัวกับ 4 ตัวนี่เด้อไขว้กันเนาะ ทั้ง 4 แนวทาง VIP กับพิเศษนี่ 4 กับ 8 มาเหมือนกันเด้อ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับ 4 แนวทางนี่แหละ 4 ตัวกับ 4 ตัวเนาะ ปกติเฉพาะกิจกับ VIP มันจะเข้ากันเด้อ พิเศษกับปกติ แต่วันนี้ปกติกับ VIP เฉพาะกิจกับพิเศษนะ แต่ก็ยังไม่แน่เนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ